ฮัลโหลสวัสดีคนเรานำมาเองวันนี้เราอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี 2025 ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับมรดกโบราณซีซั่น 58,799 เรียบร้อยแล้วโอ้โหซีซั่นเยอะมากๆโบราณโบราณจริงๆ เราไม่รู้มันกี่ซีซั่นแล้วมันไม่บอกในเกมก็ต้องไปดูหน้าเว็บดังนั้นก็ช่างมันเถอะอ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำก่อนว่าโหมดนี้คืออะไรโหมดนี้เป็นโหมดที่สำหรับผู้เล่นที่ทุกช่วงทุกวัยเลย แต่ถ้าเกิดกิลด์ใหม่มากๆอาจจะไม่ได้เล่นแต่ถ้าเกิดว่ากิลด์แบบอยู่มาประมาณสักเดือน 2 เดือนอาจจะได้เล่นนะก็เป็นกิลด์ที่ต้องมีแบบว่ามีความ active เพราะว่าไอ้โหมดเนี้ยเป็นโหมดที่ทุกคนต้องร่วมมือกันเป็นโหมดคอนเทนต์ PVE นะก็คือแบบตบมอน แต่ว่าทุกคนต้องร่วมมือกันเพราะมันยาก มันไม่สามารถแบบโซโล่ได้ เราแนะนำไว้เสมอว่าเกิดว่าใครที่เล่นโหมดเนี้ยแล้วลองสังเกตดูเลยว่ากิลด์อ่ะมีความ active แค่ไหน เช่นแบบว่าเราลองมาเช็คที่รายชื่อสมาชิกแล้วก็กดคำว่า login ล่าสุดนะกด 2 รอบ ดูว่าใครที่แบบหมดไฟนี่หมดไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าจะคนหมดไฟแบบประมาณ 4-5 คนขึ้นไปอ่ะเราแนะนำว่าย้ายกิลด์ได้ย้ายกิลด์เลยเออไม่ต้องอยู่นะเพราะว่ามันคงจบโหมดนี้ไม่ได้แล้วโหมดนี้มันได้ของรางวัลดีๆเยอะดังนั้นก็แนะนำว่าให้ ย้ายกิลด์ได้เลย ส่วนคนนี้ก็น่าจะตัวแรกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มาแหละเมื่อวานไม่ on ก็คงแบบอาจจะไปเที่ยวไปอะไรก็ว่าไป ถ้าวันนี้ก็ยังมาเล่น Guild Wars อยู่หรือว่ามาเล่นมรดกอยู่ก็ถือว่าได้แค่วันเดียวไม่เสียหายหรอกแต่เกิดว่าหลังจากไอ้โหมดนี้มันเข้าแล้วอะเราแนะนำว่าทุกกิลด์อะควรคัดเลยว่า 1 วันน่ะต้อง on เพราะว่าถ้าเกิดไม่ on 1วันแปลว่ามรดกวันนั้นอะคนคนนั้นไม่ได้เข้าแต่เมื่อวานมันวันอาทิตย์ใช่ปะล่ะวันอาทิตย์มันยังไม่เปิดเขาคงไปพักผ่อนแล้วก็ไม่ว่าอะไรนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องรางวัลบ้างว่ามันได้อะไรบ้างจากโหมดนี้นะอันดับแรกเลยคือเกมโยนเศษเพชรมาให้เพราะว่าเกมสงสารทุกคนก็คือจะมีเป็นกระดานกิจกรรมนะโอ้ต้องเข้าอันนี้ก่อนหนึ่งรอบโอเคเราเข้าไปก่อนก็ได้แล้วพูดถึงเรื่องการเลือกอุปกรณ์เลย อุปกรณ์เลือกอันนี้เสมอก็คือให้เลือกเป็นบวก EXP นะถุงมือหมาป่าไม่ต้องเลือกแล้วอันนั้นคืออันเก่าละนะก็เลือกเป็น EXP อันนี้คืออันเก่านะอันนี้เป็น2แบบใครที่เป็นแบบสาย spy ก็เลือกได้ แต่นั้นเราว่าเป็นกิลที่แบบว่าเป็น High End อะถ้าเกิดว่าเป็นกิลทั่วๆไปแล้วว่าไปเปิดเว็บดูก็ได้ ไม่ต้องมาใช้อันนี้2หรอกอ่ะเราก็เลือกอันนี้เป็นกระเป๋าบันทึกนักสำรวจอ่ะเลือกไปแล้วก็ไหนดูดิอันดับเป็นไงบ้าง น่าจะมีกิลจบแล้วแหละ อ่ะไม่มีโอเคแปลว่ารอบนี้คนตื่นสายหรือมันก็ไปเล่น Etheria Restart อยู่ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันไหน แต่ก็ถ้าเกิดว่าเวลามันมีคนที่พิชิตแล้วอะเราสามารถเข้ามารับเพชรฟรีตรงนี้ได้ แล้วก็บอสจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะ ก็มีแค่ 3 ชั้น แต่ว่าไอ้ชั้นสุดท้ายเนี่ยมันต้องกระทืบบอสซ้ำจนบอสเป็นผุยผง บางกิลว่าเกิดว่ามันฆ่าได้รอบเดียว อีกรอบนึงฆ่าไม่ได้ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะ แค่ฆ่ารอบเดียวได้ก็ถือว่าคุ้มค่าละแต่ถ้าเกิดว่ากิลไหนโหดมากๆจนฆ่าซ้ำได้จนกระทืบเป็นผุยผงได้อะมันจะให้เป็นกล่องเลือกกับไอ้ผงชมพูไว้ซื้อ artifact อันนั้นมาเยอะมากๆนั้นเราคิดว่าถ้ากิลไหนเข้มๆอ่ะเราตีได้นะกิลนั้นเป็นกิลที่ดีอยู่ยาวๆเลยนะแล้วก็พยายามอย่าให้โดนเตะออกกิลด้วย แล้วก็ของรางวัลมีอะไรบ้าง ก็เวลาที่เราตีบอสได้เนี่ยมันจะได้เป็นพวกนี้ด้วยรอบนี้เป็นเซต barrier กับเซตคีเป็น combo ที่ทีหลังไม่ต้องนะแล้วเซตคีแบบโอ้โหโจมตี speed crit rate ประสิทธิผลขอบคุณมากทีหลังไม่ต้องนะ แต่ก็ดีนะดีดีไม่แย่แต่ว่า มันเข้าคู่กันไหมเนี่ยเซตคี immune เซตคี barrier ให้ยาใครสอนมา แล้วก็จะมีเป็นพวกนี้ก็เอาแบบเวลาเล่นก็มีเป็นสำรวจเปิดกล่องของขวัญไปนู่นไปนี่มาก็ได้ไอ้กล่องแดงๆนี้มาก็มาเปิดได้ เราแนะนำว่าให้แลกอุปกรณ์ก่อนเสมอนะ ไม่ว่าจะพวกนี้จะน่าแลกแค่ไหนก็ตามยกเว้นแต่ว่าจะเซียนจริงๆอะแบบว่าขาดหินแปลงหนึ่งอันแล้วแบบไอดีจะเทพเลยก็ซื้อก็ได้ แต่เกิดว่าไม่ขาดอะไรอย่างนั้นอะเราแนะนำว่าซื้ออันนี้ก่อนนะสุดท้ายยังไงก็ต้องเหมาอีเวนต์นี้ให้หมดอยู่ดีแต่เกิดว่ามันซื้อไม่ทันจริงๆก็ซื้ออุปกรณ์ก่อนแล้วก็ซื้อที่เป็นพวกนี้แต่ก็อันนี้เก็บไว้อันสุดท้ายเลยก็ได้ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยเรามีตั้ง6อันยังไม่เคยได้ใช้เลยโอเคแล้วก็อีเวนต์นี้เล่นไงบ้างอย่างที่บอกไปว่าเราเข้าไปแล้วเราเลือก อุปกรณ์ไปแล้วเราเลือกเป็นบันทึกนักสำรวจแล้วก็ถ้าเกิดกิววางแผนดีซึ่งกิวเราวางแผนดีแต่ว่าถามว่าวางแผนดีแค่ไหนวางแผนเมื่อวานนะว่าคนแต่คนเลือกอะไรบ้างเราของเราเลือกเป็นอย่างไอดีเนี้ยเราเลือกไปเป็นธาตุน้ำกับธาตุมืดนะก็เป็นคู่กันพยายามจับคู่ที่เป็นธาตุให้เป็นแบบว่า RGB กับแสงมืดเป็น2ธาตุเล่นแค่2ธาตุนะถ้าเราเลือกแล้วเล่นธาตุนั้นยาวๆเลยแล้วก็พยายามแบ่งให้เป็นแบบว่ากิวเรามี30คนธาตุน้ำ10คนธาตุไม้10คนธาตุไฟ10คนต่อกิวแสงมืดมีเป็น2ธาตุแบ่งครึ่งก็เป็น15กับ15มืด15แสง15อะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่ากิวไหนที่สามารถแบบจะแบ่งเรื่องของคนได้ดีๆแบบว่าน้ำ10คนไปเลยไม้10คนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบ่งทีมเวลาตีบอสมันจะแบ่งได้ดีกว่าเพราะว่าเวลาเราเล่นอ่ะมันต้องไปตีบอสที่เป็น3ตัวแล้ว3ตัวนี้มันแพ้ธาตุแค่3ธาตุถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบว่ามีแทนธาตุน้ำ20คนเนี้ยธาตุไฟ8คนธาตุไม้2คนเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องเอาไอ้ธาตุไม้ไปตีธาตุตีมังกรน้ำอ่ะมันจะตีไม่ตายเพราะว่ามันต้องมานั่งรออีกคนหนึ่งก็จะนั่งรอมาช่วยตีก็ไม่ได้เพราะมันไกลถ้าเดินก็เสียพลังงานฟรีเพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยมันจะได้พลังงานวันละ50เริ่มมามี80อย่างนั้นไอ้เนี่ยก็คือเวลาเดิน1ก้าวอ่ะมันก็จะเสียเป็น stamina ด้วยเอาค้างค้างเกมค้างโอโอระเบิดระเบิด <laughs> ตอนนี้เรา auto background อยู่มันเลย lag นิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเวลาเดินมามันจะเสียพลังงาน1หน่วยดังนั้นก็เวลาทำอะไรเงี้ยมันก็เสียพลังงานอันนี้ใช้กุญแจยังไม่มีกุญแจก็ไปก่อนอย่างไอ้กล่องเนี้ยคือเปิดเราได้เวลก็ถ้าเกิดว่าผ่านเปิดเสมอนะถ้าผ่านเนี่ยมันก็ใช้พลังงาน3หน่วยเราก็กดไปซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าเราแบบว่ามัน เราไปเดินทั่วๆแล้วแบบว่ามันพลังงานมันไม่พอจัดสรรไม่ดีเนี่ยบอสมีปัญหาเนี่ยเราว่าต้องแก้ปัญหาแล้วหัวกิวต้องสั่งเลยว่าให้ใครที่แบบว่าเล่นธาตุซ้ำเยอะเกินแบบต้องเปลี่ยนธาตุแต่รอบนี้เราคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะเพราะว่าคนรอบนี้เราจัดตำแหน่งธาตุคนให้ปกติเราไม่จัดปกติก็มั่วๆซั่วๆไปแล้วก็ทีมก็ตีมังกรไม่ตายแต่ตอนนี้เราคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรงั้นละก็ให้พยายามเกลี่ยธาตุให้ดีนะแล้วก็อย่าเล่นเป็นแบบไฟ1น้ำ1มันไม่มีประโยชน์นะถ้าเล่นไฟ1น้ำ1เนี่ยเราก็จะแบบต้องไปตีมอน2ทิศเลยซึ่งมันก็ต้องเดินไปเดินมาซึ่งมันไม่มีประโยชน์เราเน้นเป็นแค่ธาตุเดียวแล้วตีมอนตัวเดียวหน้าที่เดียวแล้วก็เอาไอ้แสงมืดเนี่ยไปเป็นตัวตีบอสให้แรงๆน่าจะดีกว่านะอันนี้แต่ว่าแล้วแต่กิวแหละว่ากิวเขามีแผนจัดการยังไงถ้าเกิดว่าหัวกิวไม่แคร์ก็เล่นๆไปเถอะนะเขาไม่ว่าอะไรอะถ้าเกิดว่าหัวกิวเขาประกาศแล้วเราไม่ฟังแล้วหัวกิวเตะก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะโอเคแล้วก็มีอะไรอีกก็เกมนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นโหมดสำรวจแบบเป็น RPG เกมทั่วๆไปแหละก็เนี่ยเราต้องมาสำรวจโลกกว้างอันแสนโหดร้ายแล้วก็ถ้าเกิด เราเล่นเป็นธาตุน้ำกับธาตุมืดใช่ไหมแล้วก็ใส่ฮีโร่ก่อนอ่ะเราพูดถึงฮีโร่ก่อนก็ได้ฮีโร่หมดเนี้ยก็คือในการใส่นะเราใส่ไปเลยนะเราใส่แต่ต้องตรงตามธาตุที่เราจะเล่นเราเล่นเป็นธาตุน้ำกับธาตุมืดธาตุน้ำกับธาตุมืดเนี่ยแปลว่าเราต้องตีมอนเป็นธาตุไฟนะตีมอนธาตุไฟเพื่อเอา EXP ธาตุให้ธาตุน้ำส่วนมอนธาตุมืดเนี่ยเราก็ต้องไปตีมอนธาตุแสงเพื่อเอาให้ EXP ให้ธาตุมืดอ่ะเราเลือกใครบ้างเอาคาริซ่าเป็นตัวก่อแตกชูน้ำเป็น bruiser ซิกเรตน้ำเป็นตัว damage แล้วก็พยายามจัดให้แบบว่ามีเป็นทีมมาตรฐานอ่ะมีเป็น damage มีเป็นก่อแตกมี buff ดาบแล้วก็มี healer อะไรแบบนั้นไปแล้วก็พี่บิ๊กขาดไม่ได้เอาตัวที่มันโกงๆมาก่อนมีเป็นแบบ ใครโกงบ้างเราคิดว่าเบลน้ำนี่น่าจะโกงเบลน้ำ2ตัวตัวไหนดีว้าวเราไม่รู้เบลน้ำคือตัวไหนเอาว่าเราเลือกไปเถอะมันก็น่าจะเก่งหมดละก็เซริสมาแล้วก็ตอนนี้เราว่าเอาอาเรียไปโซโล่ด้วยอะเราว่าเราขาด healer เราเอาเป็น DNA เราเอาเป็นเพเน่เราเอาเป็นเอมิเลียเอมิเลียอยู่ไหนอยู่นี่อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเลือกธาตุมืดเนี่ยที่เราจะเล่นเนี่ยมันจะไปตบบอสอย่างเดียวถ้าเกิดเป็นเทสตีมอนเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องรีบเลือกก็ได้เดี๋ยวมันจะเพิ่มช่องทีหลังเดี๋ยวประมาณแบบมัน max ที่20กว่าช่องอ่ะตอนนี้มัน12อยู่เดี๋ยวพอ level up ไปมันน่าจะได้ประมาณ14แต่ตอนนี้เราคิดว่าเราเล่น full น้ำไปก่อนก็ได้หรือว่าถ้าเกิดมีตัวธาตุมืดเก่งๆหรือโซโล่ได้ก็น่าจะเอามาเล่นได้เช่นแบบฮาวยองมืดเนี่ยก็โซโล่ได้ยูฟิเน่มืดก็โซโล่ได้ BBK ก็โซโล่ได้วิวมืดก็ปาดแป้นโลกแตกวิวไวโอมืดเนี่ยก็ดีนะหมดนี้ถ้าเป็น PE ไวโอมืดจะดีเพราะมันเป็นตัวที่มันต่อให้มันแบบว่ามันไม่โดนคีรัวๆมันก็ยังพอรอดอะแต่เกิดมันโดนคีแบบ3ดอกจะตายก็สมเพชนะ ทมทุยมันซะแล้วก็มีเป็นเบียร์มืดฮาสตี้นี่ก็โอเคนะเพราะว่าฮาสตี้ก็เป็นตัว debuff เยอะแต่ speed มันช้าไปหน่อยหมอเลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เฮดมืดนี่ก็เน้นลบ buff เป็นตัวออกแนวลบ buff มากกว่าไม่ใช่ตัว damage แองมืดเราว่าแองมืดดีเอาแองมืดมาก่อนอ่ะเดี๋ยวเอาแองมืดมาแองมืดอยู่ไหน เอาแองมืด arena หรือแองมืดเวอร์ เวเวิร์นดีแล้วว่าเอาแองมืด arena ดีกว่าเพราะแองมืด arena มันใส่เทียนน่าจะ work กว่าอ่ะแล้วก็อีกช่องหนึ่งเราใส่อะไรดี ขอนับก่อนมีอะไรบ้างตอนนี้เรามีเป็นก่อแตก มีเป็นชูมีเป็นซิกเลตเรามี healer 1ตัว2ตัว3ตัวแล้วว่าเราใส่ healer อีกตัวไหมหรือจะเอาเป็น bruiser อีกตัวหนึ่งดี แล้วว่าเราใส่ bruiser ไปตัวนึงดีกว่าแล้วว่า healer เราพอละเราสามารถใช้เป็นชาลอตน้ำได้สามารถใช้เป็น ใช้เล่มไหมเราว่าใช้เล่มน่าจะได้แหละอ่ะเอาเล่มไปแล้วกันอ่ะ เอาเล่มไปเป็น damage โอเคเราเลือกครบเรียบร้อย12ตัวแรกของเรา แล้วก็ในการใส่อุปกรณ์นะก็คือบทเนี้ยมันไม่ได้จริงจังเรื่องของอุปกรณ์มากขนาดนั้นก็คือเวลาเราทำ status ตัวละครเนี่ยมันจะอิงตามเลเวลของธาตุที่เราเล่นสมมติเราธาตุน้ำเวล1เนี่ย status มันก็จะแบบเน่าอย่างนี้เลยแต่ที่จริงนี่ก็คือค่อนข้างโอเคนะแต่ว่ามันเน่าเพราะว่ามันยังเวล1อยู่แต่ถ้าเกิดเวลเยอะไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการใส่อุปกรณ์เนี่ยเราจะแนะนำว่าให้ไปเน้นที่เป็นเรื่องของโจมตีแล้วก็ อย่างอื่นพยายามอย่าเน้น crit rate และ crit damage เพราะเราเดี๋ยวพอเราเลเวลเยอะเนี่ยมันจะเต็มเองเวล7เวล8เนี่ย crit rate มันจะ100แล้วก็ crit damage 350เองดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่เป็น crit damage หรือว่าเป็นโจมตีเป็นสร้อยคอแบบ crit damage อะไรงั้นอ่ะเราไม่ต้องหา crit damage เยอะแต่จริงๆเราคิดว่าถ้าเกิดไปกิวทั่วไปแบบเราเนี่ยเราค่อนข้างทั่วไปอ่ะเราไม่ค่อยแคร์เราก็ใส่ไปเถอะเอาแบบบิวธรรมดาไปเล่นมันก็เล่นได้ ก็อย่างนั้นไปเลยแล้วก็พยายามแต่แค่ว่าเน้นให้ใส่ของก็พออย่างของเราเนี่ยตอนนี้มี2ตัวที่น่าจะไม่ใส่ของคือคาริซ่าแล้วก็ชูใส่แล้วซิกเลตนี่น่าจะไม่ใส่เดี๋ยวเรามาแก้ของซิกเลตด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปแก้เลยในคลิปนี้แหละ อ่ะโอเคตัวอื่นมีของครบโอเคปะเดี๋ยวไปแก้ก่อนพอคาริซ่าเราเลิกเล่นไปละ ทีมไวเวอร์เรากลับไปใช้เบลน้ำคาริซ่าเราก็เลยเป็น placeholder ไป แต่คงของไม่แย่มากมั้งเราคิดว่าไม่ต้องแก้หรอกแค่ใส่ artifact ก็พอละแล้วก็เดดิมจุกก็ไม่มีผลต่อหมดนี้ด้วยก็ใส่ไปโอเคเราไม่ต้องแก้ถ้าอยากแก้เราว่าเราเปลี่ยนเป็นแหวนประสิทธิผลดีกว่าเพราะว่าประสิทธิผลมันไม่ค่อยขึ้นถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เรื่องของประสิทธิผล แต่ crit rate ไม่ต้องหาหรอกเอาแค่ประสิทธิผลก็พอเนี่ยเราหยิบของมั่วๆส่วนๆมาได้เลยอันนี้เอามามูคาชาเอามาซะแล้วก็ ใส่ artifact อะไรดี ถ้าเกิดว่าอยากเล่นแรกๆให้แบบตึงๆอ่ะใส่เป็น artifact cri มันจะช่วยได้เยอะเพราะช่วงแรกๆ crit rate มันไม่มีเลย แต่เราคิดว่าไม่จำเป็นไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เราใส่เป็นอูแห่งชีวิต อูแห่งชีวิตอยู่ไหน อูหาย ให้ยาซิกเลต ซิกเลตเอาอูไปที่ไหน อ่ะนี่อูแห่งชีวิตเอามาเป็นแปะ debuff เพิ่มนะจะ debuff เยอะๆ อีกตัวนึงนี่ใครนะซิกเลตใช่ไหมซิกเลตของเรา ไม่ต้องใส่ Daydream Joker นะ Daydream Joker ใช้ไม่ได้ ก็พยายามใช้เป็น artifact ที่บวก damage หรือว่าแรงๆไปทำไมวันนี้เกมมันเราเน่าๆ สงสัยเกมเราจะระเบิดละไม่เกมก็คอมเราเนี่ยแหละ โอเค เดี๋ยวเราใส่อะไรดี เราสามารถใส่เป็นอะไรก็ได้นะ เราเอานี้ไหมแปะ burn เพิ่ม ตีไม่คีโอเคไม่ได้ละ เอานี้กันเป็นตีไม่ตีแล้วตี debuff แล้วตีแรง โอเค เอานี้ แล้วก็เดี๋ยวแก้เซตเป็นเซตอื่นแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ซิกเลตเราไม่ใช้ละ เราใช้เป็นเลมอยู่ เซตนี้ดูดีไหม ก็ไม่แย่ เอาใช้กินอะไรได้ก็กินไปเถอะ เปลี่ยนของเสียตังค์นิดหน่อยไม่เป็นไร เรารวยอยู่ละ อ่ะอันนี้ไปเต็ม อันนี้เพิ่งได้มาจากบอสที่เพเน่ไปโซโล่มา โอ้โห ลงเลือดอย่างเยอะ ไม่เป็นไรใช้ไปเถอะ มันไม่ต้องซีเรียสหรอกมรดกโบราณพยายามเน้นแค่แบบใส่เกียร์เวล90แล้วออฟหลักตรงก็พอละออฟรองไม่ต้องสนก็ได้ ถ้าเกิดว่าแบบมีเป็นตัวส่วนๆนี่ก็ใส่ไปมั่วๆให้มันแบบมันครบเซตแล้วก็มีเป็นแบบ status ไม่เละเกินไปอ่ะแบบเนี้ยประมาณนี้เราคิดว่ายังใช้ได้เลยแค่แบบถ้าเกิดว่ากิลไหนจริงจังมากๆก็ต้องใส่แบบสมบูรณ์แบบแหละแต่เราไม่ว่ามันคงไม่มีกิลไหนแบบจริงจังขนาดนั้นหรอกเพราะยังไงเราเล่นไปมันก็จบอยู่ดี ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วมันไม่จบแบบแปลว่ากิลมันมีคนที่ไม่เล่น มันจะรู้เลยว่าคนไหนมันไม่ตั้งใจมาเล่นหมดเนี้ยถ้าเกิดแบบว่าแค่เข้ามาแล้วออกอย่างเงี้ยมันจะรู้เลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยหัวให้หัวกิวลองหัวกิวไปจัดการเอานะโอเคแต่ตอนนี้ก็ใส่ของเรียบร้อยแล้วเราก็ไปสำรวจโลกกว้างกันว่าเป็นไงบ้างกับวันแรกของเรา วันแรกของเราเนี่ยเราว่ายังไม่ค่อยมีอะไรมาก ส่วนใหญ่แล้ว quest เนี่ยมันจะให้เป็นถ้าเกิดเป็นวันแรกนะจะเป็นให้ตีมอนไปฟาร์มมอนอะไรก็ได้นะ ที่จริงมันจะมีเป็นเว็บแผนที่ด้วยแต่เราไม่รู้ว่าเว็บแผนที่มันอัพหรือยังคือตอนนี้มันยังไม่อัพเราคิดว่ามันน่าจะกำลังทำอยู่ก็พยายามเนี่ยตีมอนพอเราตีมอนมันจะได้แต้มอันนี้ไปแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของเวลาตีมอนหรือว่าเวลา level up เนี่ยมันจะให้กุญแจมากุญแจก็มาเปิดอันนี้กล่องอันเนี้ยสามารถเปิดได้เลยไม่ต้องรอเปิดชั้นหน้านะชั้น 1 2 3 กล่องรางวัลเท่ากันหมดนะดังนั้นเปิดได้เลยไม่ต้องกักแล้วก็ไอ้พวกที่มันเป็นไอ้นี้กับพวกที่เป็นก้อนศิลาเท่ๆเนี่ยเราก็เก็บได้เลย มันเฮ้าเดินผ่านอ่ะแวะก็เปิดได้เลยเว้ยใจเยอะๆนะ โอเคแล้วก็สำหรับเราถ้าเกิดว่าไม่มีแผนที่เราจะเดินยังไงเราแนะนำง่ายๆว่าให้ดูว่ามีบอส ตัวไหนเป็นธาตุไหนถ้าเกิดใครมาทันนะอันนี้คือน่าจะไม่ค่อยทันแล้วเพราะว่าบอสมันตายหมดแล้วเนี่ยแบบถ้าเกิดเป็นแบนชีเนี่ยแปลว่ามอนแถวแถวแบนชีเนี่ยจะเป็นมอนธาตุน้ำหมดเลยเพราะมันคือองครักษ์ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบเล่นธาตุไม้ก็เดินมาแถวนี้ใครเล่นธาตุน้ำก็เดินมาแถวไวเวิร์นเนี่ยเพราะว่าไวเวิร์นน่าจะเป็นตัวที่นั่นแหละ ส่วนไอ อีกตัวหนึ่งน่าจะตายโหงไปแล้วไม่รู้ตัวอะไรมันน่าจะตรงนี้มั้งเนี่ยตีพระน่าจะตีให้รู้ไปแล้วแต่เราว่าถ้าเกิดเป็นวันแรกๆอ่ะอย่าเพิ่งตีตัวนี้ให้ตายนะตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครจะตีนะตีแค่รอบเดียวพอเพราะว่าเอาแค่ของรางวัลให้แบบว่ามันมีถ้าบอสตัวนี้ตายทุกคนที่มันช่วยกันตีตัวเนี้ยมันจะได้รางวัลบอสมันจะมี2ประเภทคือจะมีเป็นประเภทแบบหัวใจกับประเภทแบบหลอดเลือดถ้าเป็นหลอดเลือดเนี่ยเราว่าตีแค่รอบเดียวพอตั้งใจตีหรือไม่ตั้งใจตีก็ได้แต่ว่าพยายามอย่าให้แบบว่าตีคนเดียวแล้วแบบตี4รอบให้มันตายอย่าทำอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบแย่งรางวัลคนอื่นแล้วก็ตีแค่รอบเดียวพอให้มันเช็คชื่อแล้วก็ไอหัวใจเนี่ยตีเพื่อเอาให้ตายก็ได้อันนี้เราจะชอบว่ายังไงแล้วก็เราเล่นธาตุมืดใช่ปะ เราเล่นธาตุมืด นี่มีมอนท่าแสงตรงนี้เขาเขียนโน้ตไว้ด้วยว่าท่าแสงแปลว่าเขาต้องเก็บไว้ให้เราแน่เลย เสร็จโจรเอาเลย มาเราจัดก่อนเลยมา โอเคแล้วก็การจัดทีมถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆยังไม่โหดเนี่ยก็ใส่ไปทีมไปเต็มๆก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มแข่งหรือว่าเริ่มแบบแข็งแกร่งแล้วเนี่ยมันจะเหลือแค่ตัว2ตัวซึ่งถ้าเกิดแบบเราเริ่มโหดแล้วนะเราจะใช้เป็นเพเน่คนเดียวโซโล่ได้เพเน่โซโล่ไหวหรือใช้อาเรียโซโล่ได้ถ้าเกิดว่ารู้สึกมันโซโล่ไม่ไหวก็ใส่ healer ไปหนึ่งตัวถ้าเกิดว่าเวลาเราเล่นที่เป็นโหมดหัวใจเนี่ยถ้าสมมติว่าเราแพ้นะหรือว่าแบบมันตายหมดตี้อ่ะมันจะเสียไอเนี่ยแค่หนึ่งอ่ะแค่หนึ่งนะมันเสียแค่หนึ่งแล้วก็สามารถไปเล่นใหม่ได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จริงๆลองโซโล่ดูก่อนว่ามันโซโล่ได้ไหมถ้าเกิดโซโล่ได้ก็จะได้ไม่ต้องเปลืองเยอะเสียแค่หนึ่งแล้วก็ลองดูว่าโซโล่ได้หรือไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันแบบใช้2ตัวคอนแล้วบางทีมันแบบมันชนะก็จริงอะแต่ว่ามันสามารถโซโล่ที่จริงมันโซโล่ได้แต่เราไม่มั่นใจไปเล่น2ตัวเงี้ยมันก็เสียเป็น2ตัวคอนไปเลยเพราะว่าไอ้ตัวคอนเนี้ยมันจะใช้ได้แค่วันละรอบทีมหนึ่งเนี่ยสมมติว่าเราจัดเป็นทีมเต็มเลยทีมอย่างเงี้ยแต่พอเราสู้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้แค่วันนี้วันเดียวแล้ววันต้องรอวัน reset วันหน้าหรือว่าต้องรอให้แบบว่าไปกดหอคอย heal เสา heal ซึ่งเสา heal มันหายากแล้วมันเปลืองหลังนั้นเราคิดว่าพยายามให้แบบว่าถ้าเป็น ช่วงหลังๆแล้วเนี่ยพยายามลองโซโล่ดูก่อนถ้ามันโซโล่ได้ก็โซโล่ถ้าโซโล่ไม่ได้ก็ช่างมันนะแต่ตอนนี้เรามั่นใจแน่นอนว่าโซโล่ไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งวันแรกเวล1อยู่เลยเราคงตีเวล3ไม่ไหวถ้าเกิดว่าเป็นทีมโซโล่นั้นเราก็จัดเป็นทีมเต็มก่อนเราจัดไงบ้างก็จัดเป็นมาตรฐานเลยเรามีเป็นพี่บิ๊กมีอาเรียก็มีเป็น healer ใช้เอมิเลียก็ได้นะแล้วก็ตัว damage ใช้เป็นคาริซ่าแล้วกันประมาณนี้ ตีเลยปกติเราไม่ตีให้ดูใช่ปะไม่เป็นไรเราตีให้ดูแล้วกันเพราะว่าเรา airtime น้อยช่วงนี้
Out of respect,
คลิปไม่ค่อยยาวเงินไม่ค่อยเข้าดังนั้นก็ขอจัด
I'll use all my might. There's nothing more
<laughs> เพิ่มเวลาคลิปหน่อยแล้วกัน
than the arrogance of a fool.
精霊の加護。
Do not stand back.
I'll kill you.
หมวดที่เอาออกไปคือเขาวงกตแมงมุมเหรอ ใช่ ไม่ใช่แค่แมงมุมทั้งแมลงเลย แต่ยังไม่ชัวร์ว่าจะเอาออกจริงไหมเดี๋ยวก็ต้องรอตามข่าวสารอยู่ดีเพราะมันจะเอาออกใน2 เดือนยังมีเวลาให้เกมมันตัดสินใจอยู่ว่าจะยกเลิกหรือว่าอะไร ไหม
I'll let you know
อยู่ที่ว่าคนจะประท้วงหนักแค่ไหน
what sets me.
ถ้ารถบรรทุกไปอีกรอบก็ อาจจะได้อยู่ โอ้นี่อาเรียนาโซโล่ได้นะเนี่ย แล้วว่าทีมมาเยอะเกินแต่ไม่เป็นไรวันแรกๆมันใส่ฮีโร่ไปเถอะมันกิลเราไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบบว่าเอา perfect score ขนาดนั้นอยู่ละ เอาแค่ให้เป็นแบบว่า แค่เล่นทุกวันก็พอแล้วไม่ใช่เล่นแบบโยนๆไปไม่ใช่แบบเข้ามาแล้วเดินเล่นอ่ะเข้ามาแล้วแบบให้ทำอะไรบ้างเราถือว่า
You degrade yourself further.
ก็ถือว่าโอเคแล้วเข้ามาแล้วได้ตีมอนได้เวลอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าไม่เวลเลยนี่ก็ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราไม่เวลเลยเวลาเวลไอ้ธาตุนอนมันน้อยเนี่ยมันจะตีบอลไม่ได้มันจะตีอะไรไม่ได้เลยดังนั้นมันต้องเวลให้ได้ประมาณนึงอยู่อย่างชั้นหนึ่งเนี่ยเราคิดว่า
The time
ทุกท่าที่เราเล่นแบบเราเล่นท่าน้ำกับมือใช่ไหมสองท่านี้ควรได้ประมาณเวล4หรือว่าแบบเล่นท่าน้ำประมาณเวล5ไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าแสงมืดมันหายากก็อาจจะค่อยๆแบบ ไต่ไปก็ได้อาจจะน้อยกว่านิดนึงได้แต่ถ้าธาตุหลักเนี่ยแบบพวกเป็น RGB เนี่ย
I have no mercy to spare.
เราคิดว่าต้องได้ธาตุแบบเวลชั้นหนึ่งนะต้องได้ประมาณเวล4ขึ้นไป
For your
ชั้น2เนี่ยประมาณเวล7ชั้น3เนี่ยก็คือควรจะเต็มได้ละแต่ปกติถ้าเกิดกิลมันแบบว่าค่อนข้างแบบคนขยันเล่นนะมันจะสามารถเก็บไอ้ตั้งแต่ชั้น2เลยเวล10ได้ทั้ง2ธาตุเลยแต่มันก็อยู่ที่โออาเรียโอเดียเนี่ยโซโล่ไม่ได้เกือบบึ้มละ มันอยู่ที่ว่า ใน ID มีทีมตัวคอนดีแค่ไหนอะแต่โหมดเนี้ยข้อดีหนึ่งอย่างคือเราบอกว่าใส่ของไปตามนั้นไปใช่ปะแต่ว่าเรื่องของเลเวลแล้วก็เรื่องของแบบปลุกพลัง up skill เนี่ยไม่ต้องทำเลยเกมมัน up ให้หมดให้มันหมดเลยเราขอโกงหน่อยเรารู้สึกว่ามันเสียวไส้ไปหน่อย แบบโอ้ยาเดีย <laughs> เรียบร้อยอาเรียไปหวันละ เดี๋ยวว่าจะแก้อาเรียไปใส่เทียนละวันก่อนโดนไปสู้กับอาเรียมืดไม่มี skill cooldown รีไม่ทัน เดี๋ยวรอบหน้าใส่เทียนละให้อาเรียมันได้ลั่นรัวๆ จะตายละ ทั้งหมดนี้กด guardian ไม่ได้นะ
By the goddess.
ในหมดเนี้ยต่อให้เป็นผู้เล่นใหม่แล้วว่าก็ต้องใส่ตัวละครเอาเท่าที่ไหวอะแต่เวลาเลือกธาตุอะเลือกธาตุที่ตัวละครที่เราเก่งสุดได้เลยแบบใน ID ตัวมีธาตุไหนเยอะก็เลือกเป็นตัวนั้นมาเลือกธาตุนั้นมา แบบสมมติ ID มีธาตุไฟเยอะอย่างเงี้ยก็เล่นเป็นธาตุไฟได้เลย เพราะยังไงมันก็ คือตัวละครมันจะโหดขึ้นอยู่กับตามไอ้ธาตุพวกนี้อยู่แล้วนั้นก็คือไม่ต้องซีเรียสมากนะ โอเค อีกรอบ เอาเป็นอะไรเป็นเพเน่เราเชื่อมั่นในเพเน่เอาแองมืดไปแล้วก็เอาเบลน้ำไปด้วยแล้วก็เอาเซริสไปมันจะแห้งไหวไหมเพเน่เราเชื่อมั่นในเพเน่เราว่าเพเน่เอาอยู่ แต่ที่จริงถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปเขาจะมาเวลที่เป็นธาตุน้ำก่อนนะต้องไปตีมอนธาตุไฟก่อนไม่ใช่มาตีแสงมืดเลยแต่ว่าพอดีมันเห็นลาบลอยแล้วก็จัดเลย โด่มาเลย
I will lend you the power
พักหายใจก่อน
to take another's life.
This is what you get for ruining my vacation.
Give it to me.
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
Paralyze me with your love.
4,000 <laughs> ไม่น่าจะรอด
This way.
แต่ว่าโดนบอลตีตายแน่น่าจะเอาแองมืดยืนหน้า ไม่เป็นไร
I won't go easy on you.
Help?
อ๋อเพเน่เราใส่ธงในอยู่เราเพิ่งมาเอาเพเน่ไปลงไอ้บอสตัวนั้นมา
Here I go.
น่าจะแทงไหวแหละธงมาช่วยลด damage
Assist me. It's too late to back out now. Let's start with something light.
เบลน้ำกำลังแบกได้ดี อ้าว ไปแล้ว
Sometimes darkness
เซริสไปก่อนเพเน่ได้ไงเนี่ย
can become your light.
จะน่าจะตายแล้วแหละ โอ้โอ้โอ้ โอ้
It's too late to back out now.
ไม่เป็นไรเพเน่ตายเกิดได้ หนึ่งรอบ เขาจะวิ่ง โอ้บาเดียนะเข้าบ้าน
I love you. Stay with me.
ว้าว one shot ไม่คีด้วยแต่ one shot เหลือจะเชื่อเพเน่ไม่โกงให้มันรู้ไป โอเคเราตีธาตุแสงสลายเดี๋ยวเราไปหามอนธาตุไฟเราจะพยายามตีมอนที่เป็นแบบเวลเยอะๆหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดตีเวลน้อยมันจะได้ผลตอบแทนไม่ค่อยคุ้มแล้วก็คงจะตีเป็นแบบเวล3ขึ้นไปอย่างถ้าเกิดเป็นมอนเวล1เวล2เนี้ยเราคงจะไม่ตีแต่ว่าเดี๋ยวเราไปตีมังกรแต่ว่าเดี๋ยวไม่ตีมันยาวไปนะเดี๋ยวคลิปมันจะนานไปเอานะแค่นี้ก็น่าจะนานพอละแล้วก็ จะมีเป็นอะไรอีก เรื่องของอุปกรณ์แล้วกันอุปกรณ์เนี่ยพยายามเน้นไปที่เป็นอุปกรณ์เราไม่มีรูปให้อะแต่มันจะมีเป็นพวกอุปกรณ์ที่บอกว่าลดเลือดมอนสูงสุด1หลอดอันนั้นนะดีทุกอันเลยไม่ว่าจะเป็นธงแห่งธงสีขาวเป็นโล่หรือว่าจะเป็นใบ clover ที่เป็นช่วยตีมอนลูกกระจอกอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่เสียตัวละครโอกาส50 50 50 ถ้าติดรัวๆก็คือแบบตีซ้ำได้เรื่อยๆเก็บทั้งหมด map ได้สบายอ่ะก็พยายามหาที่เป็นพวกนั้นแล้วกันนะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรา น่าจะพูดครบหมดแล้วก็เอาเป็นว่าปิดคลิปเลยแล้วกันนะก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็อย่าลืมลงโหมดนี้ด้วยโหมดนี้ต้องมาเล่นทุกวันใครเข้ามาแล้วต้องเข้ามาแบบใช้อันนี้ให้หมดด้วยถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมดอย่างน้อยก็เหลือแบบประมาณสัก30กว่าถึงจะโอเคถ้าเกิดว่าแบบเหลือเยอะเกินเดี๋ยวหัวคิวจะคอมเมนต์เอาได้เพราะเวลาเราคัดคนเนี่ยเราสามารถคัดได้ว่าแบบคนไหนมัน active หรือไม่ active ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบเป็นธาตุอย่างเงี้ยแปลว่าไม่ active แล้วก็ถ้าเกิดมันแบบยังเยอะอยู่อ่ะแปลว่าไม่ active ถ้าเกิดแบบมันขึ้นมา150แปลว่าคนนั้นแค่เข้ามาเฉยๆไม่เล่นเราจะเตะออกกิลนะเตือนไว้ให้ก่อนเลยดังนั้นก็คือถ้าใครไม่เล่นหมดเนี้ยเข้ามาเราเล่นด้วยนะโอเคแปลว่าขอบคุณทุกที่รับชมเราไปละ